อ่ะมาครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับอยู่กันในเกม Poke Saga กันนะครับวันนี้จะพามาเรียกเทพสักหนึ่งตัวนะก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของเพจได้เลยครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างก็ สามารถกดช่องได้กันเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย ก็ ไอ ดีของน้องๆทางบ้านนะครับ อยากจะได้ตัวละครเพิ่มมาสักหนึ่งตัวนะครับตอนนี้เนี่ยเราเล่นเป็นยูโนเนาะจิราชี่ แล้วก็ มีเจ้าริซาดอนคราวนี้นะครับ เลเวลห้าสิบสี่นะแต่ว่าพลังเนี่ยทะลุไปล้านสองล้านสามแล้วนะฮะเล่นไม่กี่วันนะโอเคก็ เดี๋ยวเราจะมาดึงเทพทั้งหนึ่งตัวซึ่ง อ่าเป็นเทพที่รอมาสักระยะหนึ่งตอนนี้นะครับเก็บหนังสือได้นะครับอยู่ที่ประมาณ พันสามร้อย เดี๋ยวเลยเราจะดึงอาเซอุสผู้กำเนิดนะครับเข้าทีมกันสักหน่อยนะครับเอามาเป็นยืนแท้งโหดๆสักนิดนึงนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปแลกกันเลยครับแล้วก็จะไปเรียกอาเซอุสผู้กำเนิดมานะครับก็ตัวสายโจมตีผมมีแล้วนะฮะเป็นอ่ายูโนวาเนาะก็เลยแนะนำไปว่าโอเคนั้นเอาตัวแท้งสักตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าตัว sup มีแล้ว ดี พี เอส ตัวแล้วคือมันจะเป็นสามองค์ประกอบเนาะ damage tank sup ถูกไหมครับคือยังไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นทีมก็ได้นะครับคือความฝันของ ไอ ดี เนี่ยเขาก็อยากเล่น Black White แหละแต่ว่าโอเคมันมาไม่ทันกิจกรรม Black White ใช่ไหมครับเพราะ Black White มันมา ไอ ดี เขาสร้างที่หลังใช่ไหมก็อาจจะต้องรออีกประมาณหกเดือนถ้าจำไม่ผิดนะก็เดี๋ยวถึงตอนนั้นค่อยว่ากันในระหว่างตอนเนี้ยหกเดือนเนี่ย มันก็จะเหมือน ไอ ดี ที่ผมเล่นเซิร์ฟเก้าหกสี่เนาะก็คือเราต้องเล่นทีมผสมแต่ว่าผมจะเล่นเป็นมิวทูเกาะนะครับร่างหนาม master ซึ่งผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นโฮโอนะครับรอทำมาสแล้วก็ยูโนวาแต่คราวนี้เนี่ย ไอ ดี เนี่ยมันมีตัว sup ที่ดีอยู่แล้วแล้วก็มีตัว damage ที่ดีอยู่แล้วเราก็ดึงตัวแทงสักตัวแล้วกันเนาะ ไอ ดี นี้นะครับก็แนะนำให้ดึงอาซิอุสผู้กำเนิดละกันอาซิอุสผู้กำเนิดจะหมดสิ้นเดือนนะฮะก็คือสิ้นปีแหละสองพัน ยี่สิบหกก็จะเป็นน่าจะเป็นซีการ์ดแฟร์หรือเป็นยูโนอาจจะไม่ได้นะเดี๋ยวลองอีกทีนะอ่ะเดี๋ยวผมมาแลกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวแลกตัวอาซิอุสผู้กำเนิดไปตัวนี้ผมบอกเลยว่าแจ่มจริงนะฮะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเรียกอาซิอุสผู้กำเนิดเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะว่า อ้าวค้างเหรอตกใจ นะไม่นะไม่นะแลกไปแล้วนะ <laughs> อ่าโอเค อ่าผมแลกให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวไปปั้นเอานะฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อน ไปที่ชิปนะครับ เนี่ยอาซูสผู้กำเนิดนะครับตัวอาซูสผู้กำเนิดเนี่ยถ้าดูจาก skill เขานะครับเขาจะเป็น สายไร้คุณสมบัตินะครับ skill ก็เป็นแบบไร้ไร้คุณสมบัติไร้ธาตุหมดเลยนะครับตรงนี้เห็นปะ การโจมตีของเขาแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะตีสองครั้งนะครับเขาจะเหมือน อาร์ ซี เลยอะนะครับก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ แล้วก็ นิสัยเนี่ยผมขอเปลี่ยนให้แล้วกันนะฮะ อ่ะไม่บวกไม่ลบพอดีเลยเออพอดีเป๊ะ คือ skill ของเขาค่อนข้างดิบเถื่อนดีนะไอผมเรียกเลยแล้วกันอ่ะยินดีต้อนรับนะครับ ไอ ดี น้องใหม่นะฮะรับตัวแท้งไปเลยนะฮะเป็น อาเซอุส ผู้กำเนิดครับ อ้าวอย่าค้างดิท่าน จบเลยครับค้างแบบนี้อ้าวนี่ครับ อาเซอุส ผู้กำเนิดนะครับ อยากได้ครับก็มาแลกซะนะฮะตรงนี้ อยู่ถึงสิ้นปีนะครับอ่า อาเซอุส ผู้กำเนิดนะครับผมบอกก่อนเลยว่าโคตรเก่ง อ่ะไป step ถัดไปนะครับเดี๋ยวเราต้อง ถ่ายโอนพลังกันสักหน่อยไหม ก็ step ถ่ายโอนของพลังก็จะเป็นถ่ายทอดใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันถ่ายโอนอะไรได้บ้างนะครับริซาดอนไปถ่ายโอนให้กับตัว อาเซอุส ก็จะมีอยู่แค่คุณสมบัติเดียวนะเฮ้ยตัวนี้ถ่ายโอนได้ครับแต่ว่า disc skill ยังมีไม่ครบนะฮะ จริงๆเราก็ ยัด disc skill ให้กับริซาดอนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปถ่ายโอนให้กับ อาเซอุสผู้กำเนิดเนาะ เดี๋ยวเราแลกแค่นี้ก็พอนะครับไม่ต้องแลกเยอะ อ่ะ ตอนนั้นมันไม่ค่อยสำคัญไม่ค่อยอะไรมากนะครับเดี๋ยวแลกแค่ตรงนี้พอ หลักๆก็เอาหัวจงหัวใจให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็แลกไปเลยสองร้อย อ่ะก็เดี๋ยวจะดันตัวนี้เข้ามา เดี๋ยวไปดูความสามารถคร่าวๆกันของ อาเซอุส ผู้กำเนิดนะ ผมว่าโคตรแจ่มเลยแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดึง ของออกก่อน ไม่มีอะไรหรอกของเขิง ไม่ได้ตีบงตีโบอ่ะอาเซอุสผู้กำเนิดก็ ตีสองทางนะครับใส่อาวุธอะไรก็ได้นะครับ เอาเป็น speed ก็ได้นะครับบวกหกก็ได้ครับใส่ speed ไป แล้วก็กล่องด้านในเนี่ยก็เดี๋ยวหากล่องมาใส่นะครับ เราจะ เอาอาวุธบวกหกแล้วก็เอาของออกก่อน โอเคไหมแล้วเราก็จะหาของมาใส่ ซึ่งอ่าอาวุธอ๋อมีบวกเจ็ดด้วยเหรอครับ อ่ะใส่ไปอุปกรณ์ไม่พอ อ่ะรวมอาวุธก่อนนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ให้เราใส่อยู่บวกเจ็ดบวกหก อย่างนั้นผมใส่อาวุธไปก่อนแล้วกันเพิ่มพลังไปก่อน อ่ะไปก็ใส่คิว speed ก็ได้นะครับ โอ้นี่เน็ตไม่ค่อยแรงเลย อันนี้ก็เดี๋ยวรวมไปก่อนนะครับ รวมไปรวมไป อันนี้จะเป็นกล่องถุงเพิ่มโตนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับ อาเซอุส ผู้กำเนิดเนี่ย ให้ใส่เป็นกล่องสีฟ้านะครับ เพราะเป็นตัวแทงเนาะ แต่ว่าในสีฟ้าไม่มีเราใส่สีนี้ไปก่อน Evolution ก่อนก็ได้ครับ ใส่ไปก่อน อ่ะ เรามาดู skill คร่าวๆกันดีกว่านะฮะ skill คร่าวๆนี่นี่ให้ดูตรงนี้เลย อ่า The Creation นะครับ ออกรบแล้วจะเพิ่มพลังโจมตีป้องกันนะครับทั้งสองทาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเอง แล้วก็ได้รับเกราะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่งโคตรถึก ผมบอกกันเลย แล้วก็เมื่อเริ่ม turn อาซูผู้กำเนิดนะครับ จะสุ่มศัตรูหนึ่งตัวนะครับ จะโดน damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรโหดนะครับผม หลังจากที่เป้าหมายถูกกำหนดแต่แล้วจะกำหนดตัวอื่นที่อยู่รอดต่อไป โอ้โห ดีไหม Hall of Origin นะครับ เป็น skill นะครับ ล้าง buff ของเป้าหมายทั้งหมดนะครับ แล้วก็สร้าง damage แบบไร้ธาตุโจมตีทั้งสองทางครับ กายภาพและเวทนะครับ โคตรดีนะฮะ อ่า ถ้าเกิดว่าตัวละครที่โดนเนี่ย เคยโดน Creation ไปแล้วเนี่ย จะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill Creation เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น skill ที่เพิ่ม buff นี่แหละนะครับ เพิ่มโจมตี เพิ่มป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเกราะอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบล้าง debuff ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ลบโล่มตาเป้าหมาย แล้วก็โจมตีบินอยู่นะโจมตี Shadow Force ได้นะครับ แล้วก็จะมีอ่าอาซาฟรุสนะฮะ สร้าง damage อะไรธาตุทำ damage ใส่เป้าหมายแบบ สอง ครั้ง กายภาพและเวทนะครับผม ถ้าเคยโดนปล่อย Perish Song แล้วจะแรงขึ้น แล้วก็ได้รับความกด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตีกลุ่มนะครับ ถ้าไม่ตายเป็น Perish นะฮะ สร้าง damage อะไรธาตุนะครับ damage หนึ่งร้อย ตีกลุ่มนะฮะ ตี สอง ครั้งนะครับ ตีธรรมดาแล้วก็ตีอ่าสายเวทด้วยนะครับ แล้วก็จะตีทะลุโล่มาตะ พวกเกราะป้องกันต่างๆนะครับ ถือว่าโหดมากนะครับ เพราะนั้นก็ให้เล่นเลยนะครับ โหดจริงๆตัวนี้ อ่าโอเค แจ่มอะผมบอกเลยว่าตัวนี้สุดๆนะฮะ อ่ะลองมาเล่นกันดูได้นะครับ ในส่วนของนิสัยใจคอเนี่ยก็ reset กันได้นะครับตามปกติ เดี๋ยวเราลองไปเล่นดูนะฮะ ผมบอกเลยว่าแนะนำนะฮะ ตัวนี้เก่งจริงนะฮะ เดี๋ยวอ่าไว้สักสัปดาห์ก็หน้าก็ได้ ผมจะมารีวิวอ่าเซิร์ฟสิบสอง ให้ดูว่าของใส่จริงๆของมันเนี่ยต้องใส่อะไรนะครับ ผมบอกเลยว่าโหดจริงตัวนี้ อ่ะมาถึงก็ สามแสนสามหมื่น นะฮะ สามารถเล่นได้เลย อ่าพลังประมาณหนึ่งนะ พลังเนี่ย นี่วิธีวิธีเล่นให้เล่นแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ยืนแบบนี้ นี่แต่ล้านสองเห็นปะเนี่ยพลังพอๆกับตัวเดิมเล่นได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะตรงนี้ ดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวเราลองผ่านด่านเล่นกันนะครับ ไป ความสามารถนี่ค่อนข้างโดดเด่นนะฮะสำหรับอาเซอุสผู้กำเนิด นี่ครับนี่คือทีมที่ดีแล้วนะครับ ถือว่าโหดมากอาซูสนี่ เดี๋ยวต้องเอาอาเซอุสเล่นคนเดียวนะอยากให้ดูรีวิวคร่าวๆก่อนนะฮะ เนี่ยทีมองค์ประกอบของทีมประมาณนี้นะครับ มี tank มี sup แล้วก็มี damage นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างลงตัวที่สุดนะฮะ สำหรับการจัดทีมแบบที่เราไม่ได้มีตัวแบบ buff ธาตุเนาะ ผมจะเอาอาซูสลงตัวเดียวพอนะครับ ลองเล่นให้ดูนะครับว่ามันเป็นประมาณไหน จริงๆคลิปนี้มันเป็นคลิปที่เรียกเทพนะครับ เอาเลยตีมาเลยไม่ต้องห่วงอ่ะมาถึงก็จะให้เปิด Create ก่อนนะครับเนี่ยได้เลือดได้โล่นะโคตรดี มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกผมบอกให้ ถึกจริงนะฮะแล้วก็ skill นี้ครับ ตายเห็นดู skill กลุ่ม คือตัวนี้ผ่านข้ามเซิร์ฟสนุกมากเล่นผ่านข้ามเซิร์ฟสบายอ่ะ เดี๋ยวผมจะปล่อย ultimate รอบถัดไปนะเดี๋ยวคอยดูนะ อันนี้ไม่ได้อัปเกรดอะไรนะครับแค่ถ่ายโอนพลังมานิดเดียวนะครับยังไม่ได้อัพแบบเต็มสูบเลยถ้าอัพจริงๆก็ประมาณ สี่ห้า แสนถ้ากดจริงนะ นี่ครับ skill ulti โคตรแรงนะครับดูเดี๋ยวแล้วได้หลอด ulti เกือบเต็มอ่ะ โอ้โห คือเริ่มแต่ละ turn คุณก็ได้เลือด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถือว่าแค่นี้ก็ถึกมากแล้วนะฮะ คือมันเป็นตัวที่เอาลงยากมากอ่ะผมบอกกันเลยแล้วตี damage โคตรแรงนะฮะ เล่นผ่านด่านก็ดี พี วี พี ก็ดีนะครับอันเนี้ยอัพนักเรียกว่ายกระดับเอาไป พี วี พี ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าองค์ประกอบนะครับมันเพิ่มตัวแท้งเข้ามามันทำให้ ไอ ดี เนี่ยไปได้ไกลมากกว่าเดิมนะฮะอ่ะคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวผมเจาะลึกอาซูคุณเดือดให้ในคลิปถัดไปคลิปนี้นะครับก็เรียกเอาเข้าทีมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งนะครับประมาณนี้แหละนะครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดี